ข่าวเศรษฐกิจนะคะมาเริ่มกันที่ผู้ผลิตเซลล์แบตเตอรี่ของจีน 7 บริษัทค่ะ พร้อมที่จะลงทุนตั้งฐานการผลิตในไทยนะคะจากมาตรการส่งเสริมการลงทุนของ BOI ทั้งการยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักรแล้วก็เงินสนับสนุนก็เชื่อว่าภายใน 2 ปีข้างหน้าค่ะ ไทยก็จะมีโรงงานผลิตเซลล์แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ รองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ โดยนายนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยนะคะว่าจากการนำคณะเดินทางไปพบกับผู้บริหารของบริษัทผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำระดับโลกจากจีน 7 ราย ทุกบริษัทได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจในไทยและสนใจมาตรการส่งเสริมการลงทุน เพื่อผลิตแบตเตอรี่ระดับเซลล์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า และระบบกักเก็บพลังงานที่ BOI เพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้ เพื่อที่จะดึงให้ผู้ผลิตระดับโลกเข้ามาตั้งฐานผลิตเซลล์แบตเตอรี่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำที่ใช้เทคโนโลยี แล้วก็องค์ความรู้ด้านเคมี และวัสดุศาสตร์ขั้นสูง เป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า มาตรการพิเศษที่สำคัญก็คือจะมีผลต่อการตัดสินใจในการลงทุน การยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล การยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรและวัตถุดิบ และเงินสนับสนุนจากกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนในการลงทุน การวิจัยและพัฒนา และการพัฒนาบุคลากร ผู้ผลิตแบตเตอรี่ทั้ง 7 รายค่ะยังมองด้วยว่าประเทศไทยก็มีจุดแข็งหลายด้าน โดยเฉพาะนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า จะทำให้มีความต้องการใช้เซลล์แบตเตอรี่จำนวนมากในอนาคต รวมถึงอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนที่ขยายตัวทำให้ความต้องการใช้แบตเตอรี่สำหรับระบบกักเก็บพลังงานเพิ่มสูงขึ้น ภายในปีนี้มีการคาดการณ์กันว่าผู้ผลิตรายใหญ่อย่างน้อยก็คือ 2 รายค่ะจะมีความชัดเจนในการเข้ามาลงทุน แต่ละรายก็จะมีกำลังการผลิตในเฟสแรกประมาณ 6-10 กิกะวัตต์ มูลค่าเงินลงทุนในเฟสแรกเนี่ยรวมกันกว่า 30,000 ล้านบาท และก็เชื่อว่าภายใน 2 ปีข้างหน้าประเทศไทย จะมีโรงงานผลิตเซลล์แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เกิดขึ้น จะเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะช่วยเติมเต็ม supply chain และทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในไทย มีฐานที่มั่นคงในระยะยาว